ฉันให้พิเศษเลยนะของเปาเนี่ย
น่ารักน่าชังจังเลยนะเนี่ย
ถ้าป้าไม่ได้เปาคงแย่กว่านี้ เราก็มีกันแค่สามคนจะไปพึ่งใครก็ไม่ได้
รู้แล้วเดี๋ยวกลับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ยหิวแล้ว
พิมพ์ มากินตามร้านนะสิลูกตำทะเลอร่อยอร่อย
ไม่เอาอะค่ะแม่ทำกับข้าวไปแล้ว
อย่างที่เห็นแล้วลูกญาติแท้ๆยังไม่ช่วยเลย ตอนเรามีก็เข้าหาแต่พอเราขอความช่วยเหลือบ้าง เขาก็ไม่นับญาติกับเรา
ใจดำจริงๆเลยเนาะคนเราเนี่ย แย่จริง
เคยได้ยินใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าช่วยร้อยครั้งไม่จำแต่พอไม่ช่วยครั้งเดียวเรากลายเป็นคนผิด
อยู่กันมาจนลูกโตขนาดนี้ มันยังทิ้งกันไปได้
น้องๆสวัสดีค่ะ
พิมพ์เดี๋ยวมาโอนเงินของแม่ให้น้าหน่องหน่อยสิ
ค่ะแม่
มันขึ้นอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะแม่ทำไม่เป็นอ่ะ
ยอดนี้เหรอคะแม่ พอดีว่ายอดมันเยอะค่ะแม่ธนาคารก็เลยต้องให้ยืนยันตัวตน
งั้นทำให้แม่หน่อยนะน้าหน่องเขาจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ฟ้า
เดี๋ยวแม่สแกนหน้าก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ที่ช่วยต่อโอกาสให้หลานมัน
ฟ้ามันก็หลานฉันโตมาพร้อมกับพิมพ์ฉันก็อยากให้มันเรียนจบมีอนาคตเหมือนกัน
ถ้าพ่อมันมีใจคิดได้แบบนี้ก็ดี ฉันน่ะสงสารลูกมันกลัวจะเป็นซึมเศร้า
ขอบคุณค่ะ ลุงบอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไหนนะน้องบอกว่าน้าบอยทิ้งไปไม่ส่งเสียอะไรเลยอะ
แม่ฉันพูดแบบนั้นเหรอ
ไหนบอกว่าเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมไง นี่เอาเงินไปซื้อมือถือใหม่เหรอ
ก็ของมันต้องใช้อ่ะจะเซาซีอะไรแม่ฉันยังไม่เซาซีขนาดนี้เลย
ฉันกับแกก็ลูกพี่ลูกน้องกันฉันจะถามไถ่อะไรไม่ได้เลยหรือไง
คิดดีๆนะ ว่านี่คือการถามไถ่หรือว่าคือการสารแหน่ ค่ะพี่กาย ว่างสิคะสำหรับพี่เนี่ยฟ้าโดดเรียนไปหาก็ได้ จะมารับเหรอ ได้ค่ะเดี๋ยวฟ้าไปรอหน้ามอนะ แล้วเจอกัน
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นไงลูกฝึกงานเหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ เด็กฝึกงานคนอื่นเขาฝึกเสร็จกันหมดแล้วเลยเหลือแค่หนูคนเดียวเนี่ย
แล้วหนูรู้ข่าวเรื่องฟ้าเขาบ้างไหม น้าหน่องเขาบอกว่าฟ้าไปฝึกงานในตัวเมืองแต่ไม่มีเงินค่าหอเลยมายืมแม่
ยืมอีกแล้วเหรอแม่ไอ้รอบที่แล้วห้าหมื่นแล้วก็ยังไม่คืนเลยไม่ใช่หรอ
น้าหน่องเขาคืนมาแล้วสองหมื่นแล้วมาขอยืมต่ออีกสี่หมื่น
แม่ทำไมแม่ให้เขาเยอะขนาดนั้นน่ะ
แม่ไม่ได้ให้ไปหรอกลูก ก็ที่พิมพ์เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าฟ้าไม่ตั้งใจเรียนแม่ก็เลยบอกไปว่าพิมพ์เองก็ต้องใช้
แม่ แล้วแม่รู้เรื่องนะบอยหรือยัง
รู้แล้วน้าบอยก็โทรมาคุยกับแม่เองแม่ก็เลยรู้ว่าหน่องเขาโกหก ที่จริงอ่ะน้าบอยก็ยังส่งเสียอยู่
แล้วแม่ได้ทวงเงินที่เหลือยังอะคะสามหมื่นนะ
แม่ติดต่อไม่ได้เงียบหายไปเลยสงสัยต้องคิดว่าทำบุญแล้วแหละ
<sighs> ช่างอะค่ะ อย่างน้อยเขาคงไม่กล้ามายืมเราอีก อืมก็ไม่อืมเหนื่อยจัง
ฟ้ามาเรียนจบช้า เพราะฉันหาเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกไม่ทันนี่แหละพี่ พอจบมาช้า บริษัทเห็นประวัติก็ไม่รับเข้าทำงาน ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ใช่ความผิดแม่หรอกเพราะพ่อนั่นแหละที่ทิ้งเราไป
นี่ลูกทั้งคน ไอ้บอยมันทิ้งขว้างขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนแรกอ่ะ ฟ้ามันจะไม่ได้เรียนต่อด้วยซ้ำ เนี่ยมันต้องออกมาทำงานหาเงินเรียนเอง
ก็ฟ้าไม่อยากให้แม่ลำบากนี่ แต่ฟ้าก็เรียนจบได้แล้วนะแม่
ฉันไม่รู้เลยว่าแกลำบากขนาดนี้ก่อนหน้านี้ทำไมไม่บอกพี่ล่ะ
แม่เขาไม่อยากรบกวนใครอะค่ะลุง แม่เขารู้ว่าทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกัน
ลุงไม่มีปัญหาอะไรหรอกทุกวันนี้เจ้านัทมันก็ทำงานดูแลลุงเป็นอย่างดี
ฉันน่ะไม่อยากให้พี่ๆมองฉันไม่ดี กับพี่พานะฉันแค่ไปเล่าปัญหาให้ฟังนิดๆหน่อยๆก็ทำหน้าใส่ฉันไม่อยากฟังแล้ว
พี่พานั่นเหรอฉันก็ไม่ค่อยได้คุยกับแกเลย
ไม่เป็นไรนะแม่ อย่าร้องสิ ฟ้าจะร้องตามแล้วเนี่ย ฟ้าเห็นแม่ร้องไห้ทุกวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า อยากมีเงินสักก้อน ฟ้าอยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นมากกว่านี้
แล้วจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
อุ้ยสะใจกินอะไรดีลูกชาบูดีไหม
อะไร โอ้ย แม่ไปกินคนเดียวได้ไหมอ่ะ วันนี้หนูมีนัดกับพี่ไอซ์
อ้าวนี่แกยังไม่เลิกกับมันอีกเหรอ
เออน่ะ จะไม่ให้มีแฟนเลยหรือไง
อืมถ้าแกพลาดขึ้นมานะฉันไม่ช่วยเลี้ยงหลานแน่
แม่ อย่าเสียงดังสิ
เออเออแล้วเนี่ยแกจะไปไหนก็ไปแต่โอนเงินมาให้ฉันก่อนเมื่อกี้เขาโอนให้เท่าไหร่
น้าเอกคะ สวัสดีค่ะ หนูเอาของมาฝาก เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่กับแม่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เมื่อกี้เห็นฟ้ากับน้าหน่องมาหาเหรอคะ
ใช่จ้ะเขาจะมาขอเงินทำทุนน่ะฟ้าก็จะไปเปิดร้าน
เขาบอกกับน้าเอกแบบนั้นเหรอคะ
อืมที่ผ่านมาน้าก็คิดว่าพ่อไอ้ฟ้ามันจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ ไม่ใช่ทิ้งลูกทิ้งเมียให้ลำบาก
น้าไม่ได้คุยกับน้าบอยเลยใช่ไหมคะ
น้าไม่ได้คุยกับไอ้บอยนานแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยทางบ้านน้าก็ยุ่งๆ
ก่อนหน้านี้น้าหน่องกับฟ้าก็มาหาพิมพ์กับแม่เหมือนกันค่ะ
เออน้าเข้าใจพาเองก็อยากเก็บเงินเก็บทองไว้ให้พิมพ์นั่นแหละ น้าก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ไม่ได้ช่วยน้อง
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะนะ ที่จริงแล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ตกลงผัวแกมารับสายไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ โทรไม่ติดเลย เห็นบอกว่าจะส่งเงินมาให้ โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันลูกคลอดแน่เลยอะแม่
ก็มันทิ้งแกไปแล้วไงอืมแกเนี่ยมันโง่ได้ใครมาฉันเตือนก็ไม่ฟัง
ก็มันพลาดไปแล้วอะแม่จะให้ทำยังไง
นี่เดี๋ยวฉันจัดการเองแกอยู่นิ่งๆบีบน้ำตาเข้าไว้ ไม่เป็นไรนะลูกผู้ชายแบบนั้นน่ะทิ้งไปก็ดีแล้ว
เอ้าน้องฟ้า น้าหน่องสวัสดีครับ
นัดยังไม่ไปทำงานอีกเหรอลูก
อ๋อกำลังไปเลยครับพอดีผมเพิ่งคุยกับน้าหน่องกับน้องฟ้าเสร็จ
น้องกับฟ้ามาที่นี่เหรอ
ครับ เขามาขอเงินไปฝากครรภ์ผมก็เพิ่งรู้ว่าฟ้าท้อง
หา ฟ้าท้องเหรอแล้วมาขอเงินนัดไปเท่าไหร่
เออ สามหมื่นครับ
อีกแล้วเหรอ พ่อน่าจะบอกเรื่องนี้กับนัดก่อน
เรื่องอะไรเหรอครับพ่อ
สองแม่ลูกนี้ชอบมาบีบน้ำตาขอเงินพ่อกับป้าพาโดนเยอะเลย บอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนเปิดลงเปิดร้านตอนนี้ตะหลิวสักอันพ่อยังไม่เคยเห็นเลย
เออแต่ว่าเท่าที่ดูๆเนี่ยเขาดูลำบากจริงๆนะครับพ่อตั้งแต่น้าบอยทิ้งพวกเขาไปอ่ะ
บอยมันทิ้งไปเพราะหน่องมันเป็นแบบนี้ไงแต่เขาก็จะส่งเสียลูกเขาตลอดเลยนะ
แล้วจะได้คืนไหมทีเนี้ย
แม่ ไปขอป้าพาดีไหม ตอนนี้ฟ้ามีหลานแล้ว เขาน่าจะใจอ่อนมาบ้าง
ฉันจะส่งข้อความไปแล้วเห็นอ่านนะแต่ไม่ตอบ
เออ งั้นขอพิมพ์ดีไหม มันก็ทำงานได้เงินตั้งเยอะ
หืมลายนั้นน่ะขอยากกว่าคนอื่นเลยมันน่ะรู้ทันเรา
โอ้ย
อืม แล้วแกล่ะบอกพ่อแกไปหรือยังว่ามีหลานแล้ว
บอกไปแล้ว แต่พ่อก็บอกว่าให้เงินได้เท่าเดิมนั่นแหละ
หืมไอ้แก่เนี่ยกระจอกจริงๆไม่มีความเป็นพ่อเลย
แล้วจะเอายังไงดีอะแม่ เงินก็จะหมดแล้วนะ แม่ไปเปิดร้านขายของสักทีเถอะ
เฮ้ย เงินเหลือแค่นี้มันจะไปพอได้ยังไงแล้วเนี่ยผัวแกมันตายไปแล้วเหรอ
ก็ติดต่อไม่ได้เลย ไม่ต้องไปถามถึงมันหรอก หนีไปแล้วมั้ง
แกเนี่ยมันสร้างแต่ปัญหาจริงๆเลยนะไอ้ฟ้า
อย่าบ่นนะแม่ พี่นัท คือตอนนี้ฟ้าแทบไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเลย
ช่วยน้องมันหน่อยนะ ทุกวันเนี้ยน้าก็ต้องอดเพื่อให้หลานอิ่ม
แต่ว่าของเก่าเนี่ยผมยังไม่ได้คืนเลยนะครับ
ฟ้าเป็นขนาดเนี้ย พี่ยังจะทวงอีกเหรอ
ก็เห็นอยู่น้องมันต้องเลี้ยงลูกจะให้มันไปทำงานได้ยังไง
แต่ผมก็ช่วยเหลือเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็รู้ด้วยว่าคนอื่นก็ช่วยแล้วเหมือนกัน
จะใจดำได้จริงๆหรอพวกฉันน่ะเป็นญาตินะ จะใจร้ายเหมือนบ้านพี่พาหรือยังไง
แม่หนูใจร้ายตรงไหนคะ นั้นหน่องกับฟ้า มาเอาเงินทีไร ก็พูดตลอดว่าจะเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ให้ดีแต่ก็เห็นเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยไม่เคยเก็บไม่เคยเอาไปต่อยอดพอเราไม่ช่วย ก็ด่าก็ว่า หาว่าเราทอดทิ้งอีก
ถ้าแกช่วยอะไรไม่ได้ก็หุบปาก
นะครับอย่าทำแบบนี้เลยต่อไปเนี่ยมันจะลำบากมากกว่านี้นะครับ ฟ้า ทุกอย่างมันจะดีกว่านี้นะถ้ารู้จักห้ามกันเองบ้าง
เออ ถ้าพึ่งไม่ได้ก็จำเอาไว้เลยนะว่ามีญาติก็เหมือนไม่มี ไป กลับกันเถอะแม่ สงสัยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะแม่
และนี่แหละค่ะเรื่องราวของสองแม่ลูกนี้การบีบน้ำตาร้องไห้นี่บ้านนี้เขาถนัดค่ะ
ฟ้า ลูกแกร้องนั่นน่ะทำไมไม่ลุกไปดู อ้าวอ้าวนี่แกจะไปไหนลูกแกอยู่ในห้อง
เลี้ยงให้หน่อยละกันจะออกไปข้างนอก
ลูกแกยังไม่ทันจะคลานได้หาพ่อใหม่ให้มันแล้วเหรอ
อ่ะก็แม่บ่นเองไม่ใช่หรอว่าเหนื่อยก็เลยจะหาคนช่วยเลี้ยงให้นี่ไง
แกช่วยทำตัวมีประโยชน์หน่อยได้ไหมวันๆเอาแต่เที่ยวเล่นไปช่วยงานที่ร้านฉันบ้าง
ลูกค้าไม่เห็นจะมีเลยจะให้ช่วยอะไร
อย่างน้อยก็ช่วยงานฉันที่บ้านบ้างอ่ะและเดือนนี้พ่อแกส่งมาเท่าไหร่
ฟ้าใช้ไปหมดแล้วก็ไปซื้อแพมเพิร์สเนี่ย
เฮ้ยแล้วส่วนของฉันล่ะแกเอาไปใช้อะไรหมด ไอ้ฟ้า โอ้ย โอ้ยแล้วนี่ก็จะร้องอะไรนักหนา
เน่ อย่ามาตีหน้ามือแบบนี้นะเอามาให้หมดเลยที่ยืมไปสี่หมื่น
เลิกทวงก่อนได้ไหมฉันขายของไม่ได้จะเอาเงินจากที่ไหน
โอ๊ยจะเสียงดังอะไรนักหนาเด็กมันก็ยิ่งร้องเนี่ย
ก็ยืมเงินไปมันก็ต้องคืนสิ ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเป็นคนแบบเนี้ยตอนมาขอยืมก็บีบน้ำตาแล้วถึงเวลาที่จะมาเบี้ยวกันเหรอฮะ
โอ้ยเห็นใจกันหน่อยเถอะก็เห็นอยู่ว่าร้านฉันไม่มีลูกค้าแล้วมันจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะ
หัดขยันทำงานบ้างสิยะ ไม่ใช่เปิดเปิดปิดปิดอยู่แบบนี้ แล้วเงินน่ะมีไว้ก็เก็บใช้หนี้บ้างไม่ใช่ไปใช้ฟุ่มเฟือยหมดเข้าใจไหม
ฉันมีเงินใช้คืนแต่ไม่พอหรอกดูสิเนี่ยหลานก็ต้องเลี้ยงไม่เห็นใจกันบ้างเลย
เห็นแก่เด็กหน่อยสิจะไร้มนุษยธรรมไปถึงไหน
ก็เนี่ยฉันมาทวงเงินของฉันนี่ฉันกลายเป็นคนไม่มีมนุษยธรรมเลยหรือไง
ให้เงินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอให้น้อยไปมันก็ด่า
ฉันเข้าใจแกแล้วแหละทำไมถึงทนพวกมันไม่ได้
ปะโถเว้ยก็บอกไม่มีไงเล่า
โอ๊ยรำคาญเสียงดังเว้ย
เดี๋ยวหลานน่ะฉันเลี้ยงเอง
น่าจะมาเอาไปตั้งนานแล้ว
ส่วนพวกแกไม่ต้องติดต่อมาอีก
อ่ะน่ายังไงอ่ะฟ้าก็ลูกพ่อนะ
แกโตแล้วดูแลตัวเองเถอะ พี่เอกฉันไปก่อนนะ
นี่พวกแก ใช้ชีวิตล้มเหลวกันขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันกับลูกลำบากขนาดไหน ดูพ่อไอ้ฟ้ามันสิมันยังไม่ใยดีเลย
เลิกทำแบบนี้เถอะแล้วเมื่อไหร่พวกแกจะคิดได้
พี่เอก พี่ช่วยฉันเถอะนะ
แกไม่เคยคิดจะสอนลูกเลยนะน้อง ดีนะที่บอยมันเอาหลานไปเลี้ยงไม่งั้นต้องเจออะไรก็ไม่รู้
ฉันขอแค่ก้อนเดียวนะพี่แล้วฉันจะไปเริ่มใหม่
ก่อนหน้านี้มีแต่คนให้โอกาสแต่พวกแกไม่เคยรักษามันไว้เลย
พึ่งไม่ได้สักตัว
แล้วเราจะเอาไงต่อแม่
โอ้ยเข็นให้มันดีๆหน่อยออกแรงเยอะๆสิ
แม่ก็มาเข็นเองสิเหนื่อยนะเว้ย
นัดมาช่วยอุดหนุนน้าเหรอ หลานๆนะคงอยากมาช่วยน้าใช่ไหม
แม่บอกว่าเห็นน้าหน่องกับฟ้ากลับตัวกลับใจแล้วก็เลยอยากให้พิมพ์กับนัทมาช่วยอุดหนุนนะคะ
เหรอจ๊ะลูกเอาเท่าไหร่ดีเหมาไปเลยมะหรือว่าเอาคนละสามสิบไม้
เออผมเอาร้อยหนึ่งพอครับ
ร้อยหนึ่ง ถามจริงร้อยหนึ่งนี่เขาเรียกว่าช่วยเหรอ
ร้อยหนึ่งมันจะไปพออะไรมาช่วยเหรอเหมือนมาซ้ำเติมมากกว่าอีก
นี่พวกเราก็ช่วยจนไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะคะนะ
ถ้าพวกแกช่วยฉันคงไม่ลำบากแบบนี้หรอกฝากไปบอกพ่อแม่แกด้วยนะไอ้ญาติไร้ประโยชน์
ผมไม่ทวงเงินก็ดีแค่ไหนแล้วครับคนแบบนี้เนี่ยไม่น่าให้โอกาสเลย
เกินเยียวยาแล้วจริงๆตอนมาขอนะก็ทำเป็นร้องไห้ ก็อย่างว่าแหละ การบีบน้ำตามันง่ายกว่าการลงมือทำไง พอเราช่วยไม่ได้ก็มาว่าเราเฉย
พูดมากว่ะไม่ช่วยก็ออกไปไป
ไปเถอะนัท
เฮ้ยเมื่อไหร่จะจ่ายอ่ะยังไงอ่ะจะให้ไม่ให้ไม่ให้ฉันจะพังร้านแล้วนะ
นัทพิมพ์ช่วยนาด้วย
ไม่ต้องเข้ามายุ่งนะเว้ย
นัท ถ้าแกอยากช่วยอ่ะแกโทรเรียกตำรวจก็พอ
สรุปจะยังไงฮะ
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยไอ้ฟ้าทิ้งแม่เลยเหรอรอด้วยสิเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าหนีนะเว้ย
กรรมใครกรรมมัน